สวัสดียามเช้าทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ มาชมบรรยากาศแล้ววันนี้ว่างๆจะไปตัดผมครับ ไปด้วยกันเลยครับ อ่าสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ เก็บอะไรอ่ะ วันนี้ว่างๆฮะเมื่อคืนขายไม่ค่อยดี ลูกค้าเอาไปเองฮะไม่มีเตากระทะ เลยว่างๆมาตัดผมหน่อยครับผมยาว เดี๋ยวกลับมา มาโกรก เมื่อคืนฝนก็ตกฮะ นอนลุ้นทั้งคืน นี่ฮะบรรยากาศเช้าๆ ท้องฟ้าเริ่มเปิดแล้วครับ ตะวันอยู่นู่นนะครับ อันนี้สระบัวฮะเนี่ยสวยๆ วันนี้ว่างๆเลยออกมาบรรยากาศ มาดูเช้าๆเลยมาตัดแวะตัดผมหน่อยครับ ผมยาวแล้ว เสริมหล่อหน่อยฮะ เผื่อสาวๆจะ มาชอบหน่อย ปล่อยผมยาวๆไม่ไหวครับ เนี่ยบรรยากาศยามเช้า สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านด้วยนะครับ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนด้วยนะครับ เข้ามาชมก็กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเล็กๆหน่อยนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ ชมบรรยากาศเช้าๆกันเลยนะครับ ทุกๆคนทุกๆท่าน เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ มีโอกาสแล้วจะ ไปเยี่ยมลุงพลป้าแตนนะครับ รอเก็บตังค์หน่อยนะครับ เพื่อจะปรับปรุงร้านใหม่อะไรใหม่ก็กำลังหาตังค์อยู่ เนี่ยบรรยากาศเช้าๆครับ คิดถึงทุกคนคิดถึงทุกช่องนะครับ ก็ดูคลิปให้ กด ไลค์กดแชร์ให้ครับ บรรยากาศเช้าๆนะแถวบ้านผมมาแบบนี้ครับ ไม่รู้ฝนจะตกอีกหรือเปล่า ต้องรอลุ้นกันครับ ถ้าตกมากก็เหนื่อยครับ ขอบคุณเมตตา เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ช่วยมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ ช่องพรชัยหมูกระทะด้วยนะครับ ฝากขอบคุณมากเลยนะครับ วันนี้ว่างๆเลย มาตัดผมตัดเผ้าหน่อยผมยาว เดี๋ยวตัดเสร็จอะไรเสร็จก็ จะ ให้พี่สาวโกกผมให้ เช้าก็อย่างเงี้ยครับ บรรยากาศ มาตัดผมแถวร้านบ้านคลองครับ ใกล้ถึงร้านตัดผมแล้วครับ นะ ใครดูคลิปนี้ก็ฝากถึงทุกๆช่องด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพรชัยหมูกระทะด้วยนะครับช่องเล็กๆชมบรรยากาศนะวันนี้ขับ มอเตอร์ไซค์มาตัดผมครับ ไม่มีรถใหญ่ครับมีมอเตอร์ไซค์คู่ใจที่ส่งหมู มีคันเดียวเนี่ยครับ มีคันก็ยังไม่มีตังค์ซ่อมฮะจมน้ำน้ำท่วมบ้าน จมน้ำก็ยังไม่มีตังค์ซ่อม เนี่ยร้านตัดผมก็อยู่ข้างหน้าเนี่ยครับ นะคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถึงร้านตัดผมนะครับ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย